เรื่องของหนุ่มคนหนึ่งฮะเป็นหนุ่มส่งของเหมือนกัน
อืม
นะครับ รับออเดอร์แล้วก็ไปซื้อของให้กับลูกค้าเอาไปส่งแต่ว่ากรณีเนี่ยเจ้าตัวซื้อของเสร็จเอาไปส่ง
สวัสดีครับเพื่อนใน Facebook
แล้ว ไลฟ์สด
ผมนะ
มีอาการร้องไห้ฟูมฟายเดี๋ยวไปดูเขาไลฟ์สดของเขาก่อนนะฮะ
ผมเก่งนะ ผมชื่อเก่ง ขับรถมานะครับผมขับแก๊ปผมขับแก๊ปฮะ วันนี้ผมมีตังค์ออกมา400กว่าบาทนะครับ ผมมาขับรถ เนี่ย ตัวเวลมีตังค์400กว่าบาท ผมมีตังค์ แต่วันนี้ผมมาถึงเนี่ยบ้านเลขที่เนี้ย128 1 142 8นะ สั่งข้าวผม ไปถึงร้าน เจี๊ยบปิด ร้านเจี๊ยบรสเด็ดปิดเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งให้เอาไม่เป็นไรเอาพอเอาเสร็จปุ๊บสั่งกับข้าวเพิ่ม ผมไปซื้อมา เชื่อไหมผมมีตังค์500ผมซื้อของมา400กว่าบาท ผมไม่มีตังค์ติดตัวเลยตอนเนี้ย ไม่มีตังค์ติดตัวเลยเดี๋ยวตังค์ติดตัว60 บาท แล้วมันสั่งเสร็จปุ๊บมันบอกไม่เอาให้ไปเคลมบริษัท มันถามว่ากูจะกินอะไรกูมีกินไหม มึงเคยถามกูบ้างไหม กูจะได้เงินมาเท่าไหร่
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับแกร้องไห้ฟูมฟาย โอ้โห วันนั้นเนี่ยนะฮะการร้องไห้ของแกเนี่ยนะครับมีคนโซเชียลนะฮะสงสารนะครับโอนไปเข้าใจว่าน่าจะประมาณ 30,000 กว่า
อืม
โอนไปช่วยเพราะว่าแกบอกว่าแกไม่เหลือเงินกินข้าวเลย
ค่ะ
นะครับเหลืออยู่60 บาท นะอันนี้คือ
ชีวิตคนรวยแม่งเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
คลิปแรก
ทำอะไรก็ได้
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเรื่องไม่จบครับ ลูกค้าที่เขาบอกว่าเขาสั่งของนะฮะ
กูแม่งไม่มีตังค์
เขาบอกว่าเขาได้รับความเสียหาย
คือแบบ
นะเขาได้รับความเสียหายเขาก็เลยโพสต์ชี้แจง
ตังค์เลยแม่งเหลือตังค์
ว่าตัวเขาเนี่ยสั่งอาหารจากร้านหนึ่ง แต่พนักงานบอกว่าร้านปิดจะวิ่งไปอีกสาขาให้ จะฟังนะจะวิ่งไปอีกสาขาให้ยังรับอยู่หรือไม่ อ๋อถ้ามันเป็นสาขามัน ก็รับ แต่สุดท้ายพบว่าพนักงานไปซื้อจากอีกร้านหนึ่งอีกนะครับ แล้วอาหารที่สั่งก็ไม่ถูกต้องด้วย เพราะไปซื้อจากร้านอื่น แถมพูดจาไม่ดี โดยพูดว่าไม่ต้องส่งละ สระแอดอเด็กกอไก่เอง
อืม
แล้วก็วางสายไปเลย นะฮะ
ทำไมคะไม่กล้าอ่านเหรอคะ
ไม่ต้องส่งละแหลกเอง
เออ
พร้อมวางสายไป ลูกค้า ก็เข้าใจว่าไม่ต้องส่งแล้ว ก็เลย ไม่ได้ลงไปรับอาหารนะครับ ตัวเขาเองก็ไม่ได้ลงไปรับอาหาร แต่ว่า พอโพสต์ออกไปเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนใจร้ายอ่ะถูกสังคมมองในแง่ที่ไม่ดีว่าสั่งอาหารแล้วไม่รับผิดชอบได้ยังไง
อืม อืม ค่ะ
คุณน้ำทิพย์ครับเมื่อวานนี้ก็เลยชวนทนายความครับไปพบพนักงานสอบสวนสน.คณะยาว ไปแจ้งความเอาผิดกับพนักงานส่งอาหารรายนี้แหละครับฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เนื่องจากมีการไลฟ์สดโจมตีเขาซึ่งเป็นลูกค้า คุณน้ำทิพย์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ 19 เมษายนช่วงบ่าย 3สั่งอาหารจากร้านเจี๊ยบทีเด็ด ซึ่งตั้งอยู่ในซอยจุฬาลงกรณ์ 5 พอกดสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน 7ใช่ไหมฮะก็มีพนักงานกดรับ แต่พนักงานแจ้งว่าร้านปิดและจะไปอีกสาขา ก็คิดว่าอีกสาขาหนึ่งของร้าน เข้าใจแบบนั้น แต่ปรากฏว่าพนักงานกลับไป คนละร้านตรงย่านพระราม 4แทน ซึ่งแม้จะไปผิดร้านแต่ก็เห็นว่าพนักงานคนนี้มีใจ ก็ยอมให้ไปซื้อ ก็ยอมให้ไปซื้อ จากนั้นพนักงานก็แจ้งว่าอาหารที่สั่งหมด ก็เลยถือวิสาสะสั่งอีกเมนู ให้แล้ว ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็ตำหนิไปรอบแรก แล้วก็ พร้อมจะรับอาหารนะ แต่พอนำอาหารมาส่งและแจ้งราคาก็แปลกใจว่ามันใช่ร้านเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งอีกฝ่ายยอมรับว่าไปซื้อร้านใกล้กันมาแทน ก็เลยไม่ยอมรับอาหาร จากนั้นก็มีการทะเลาะกันทางโทรศัพท์เล็กน้อย ก่อนที่อีกฝ่ายจะตะโกนด่าที่หน้าบ้าน จนกลายเป็นคลิปโด่งดัง มีผู้เอา Facebook ของตนเองไปลงในอินเทอร์เน็ต แล้วก็กลายเป็นผู้เสียหายถูกแม่มดล่า แม่มดนี่ล่าทุกเรื่องนะครับแม่มด
ล่าข้อมูลในโซเชียลล่าประวัติผู้คนนะคะ
ตอนนี้ ปรากฏว่า ตอนเวลาประมาณเย็นๆครับเมื่อวานนี้แหละฮะ คุณธวัชชัยผึ่งผายอายุ32ปีคนขับรถส่งอาหารนะครับ เมื่อถูกแกเขาแจ้งความแกก็ต้องไปพบตำรวจ แต่แกเตรียมกระเช้าดอกไม้ไปด้วย
อืม
กระเช้าไปขอโทษครับ
กระเช้าขอโทษด้วย
ไปขอโทษนะฮะเพราะว่า
อ้าว
ก็ขอโทษขอโพยว่าสิ่งที่ทำลงไปนี่เป็นอารมณ์ชั่ววูบ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับในชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยยืนยันว่าการไลฟ์สดไม่มีเจตนาอะไรแต่เพราะคิดอะไรไม่ออกก็เลยหยิบโทรศัพท์มาไลฟ์สดในเวลาสั้นๆ ก็ไม่คิดว่าจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวคนอื่นและครอบครัวตัวเองเช่นนี้ ส่วนประเด็นที่หลายฝ่ายมองว่ามาทำแบบนี้เพราะต้องการเงินก็ขอชี้แจงว่าไม่เคยต้องการเงิน และไม่เคยเอาบัญชีของตัวเองไปโพสต์ในที่สาธารณะ มีแต่พี่ๆเพื่อนๆทักมาส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือ เพราะไม่เคยคิดตั้งแต่แรกในเรื่องรับบริจาค และขอให้คนที่โอนเงินมาช่วยส่งสลิปมาให้ เพื่อจะโอนเงินคืนให้ทั้งหมด นะครับ แต่ประเด็นมันมีมากกว่านั้นอีกนะฮะท่านผู้ชมครับ คือรหัส ส่งของเนี่ยของบริษัทเนี่ย ก็ไม่ใช่รหัสของพี่ธวัชชัยเขาล่ะครับ
อ้าว
แต่ว่าเป็นของน้องชาย แต่ตัวแกเองเนี่ยนะฮะด้วยความที่แกไม่มี งานทำ แกก็เลยไปยืมรหัสของน้องชายเนี่ย มาสลับกันขับส่งอาหาร ตอนนี้เรื่องของเรื่องคือน้องชายก็ได้รับผลกระทบด้วยครับเพราะว่า
ผิดระเบียบ
ทางบริษัทต้นสังกัดพอทราบเรื่องแบบนี้เขาก็ตัดเลย
โอ้
อ่ะไปฟังแกดูนะฮะ
ต้องขอโทษอย่างยิ่งสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอโทษจากใจจริงครับ
แล้วคุณก็ยอมรับว่าทำผิดทั้งหมดจริงนะ
ครับผม ครับ
แล้วอยากจะ พูดอะไร ฝากไปถึงประชาชนทั่วไปอะไรไหมคะ
ก็ ฝากถึงประชาชนทั่วไปนะครับ อารมณ์เพียงชั่ววูบอาจทำให้ทุกอย่าง เปลี่ยน ภายใน 4-5 นาทีที่คุณไลฟ์ไป ชีวิตเปลี่ยนครับ อาจจะเป็นผลกระทบต่อคนอื่น หรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง ยังไงต้องขอโทษด้วยครับ
แล้วการไลฟ์สดของคุณนี่เจตนาเพื่ออะไรคะ
ผมไม่มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นครับผมแค่ คิดอะไรไม่ออกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแค่ใน Facebook ของตัวเองแค่เวลาสั้นๆแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อครอบครัวคนอื่นและครอบครัวผม ซึ่ง ผมต้องขอโทษมาณที่นี้ เพราะว่าการกระทำของผม ผมพูดจากใจจริงเลยว่า ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นกระแส หรือว่า ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้ ยังไงต้องขอโทษและ ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ทุกคนให้อภัยผมด้วยครับ
คือ เรื่องทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ คือคุณอย่ารีบตัดสินใจใครจากการที่คุณได้อ่านของใครก่อน แล้วคุณก็พร้อมที่จะเข้าข้างเขาทันที หรือว่าแม้กระทั่งล่าแม่มดหรืออะไร คืออยากให้คุณคิดว่าวันหนึ่งอ่ะ อย่างวันนี้มาเจอกับตัวเองถึงรู้ว่ามันทรมานมากกว่าเราจะผ่าน ตั้งแต่ที่เขาไลฟ์มาจนถึงตอนเนี้ย วันนี้เราอยู่สน.ทั้งวัน เมื่อวานเราก็ไม่ได้นอน คือเราได้รับผลกระทบเยอะมาก แล้วเรารู้สึกว่าการที่เขามาไลฟ์หน้าบ้านเรา แล้วทุกคนรู้หน้าบ้านเราอ่ะ คือมันไม่ปลอดภัย คือเราได้รับความเดือดร้อน
อืม
นี่แหละครับแต่ว่าหลังจากคุณธวัชชัยขอโทษขอโพยแล้วคุณน้ำทิพย์ก็ เขาก็พร้อมจะให้อภัยแต่ก็บอกคุณธวัชชัยว่าช่วยกรุณาไปไลฟ์สด
อืม
ขอโทษขอโพย
อ๋อ
นะครับในไลฟ์สดด้วย
ค่ะ
ก็ทำเหมือนตอนที่ด่าตอนนั้นแหละนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็พร้อมจะให้อภัยแต่ช่วยทำหน่อยคุณธวัชชัยก็บอกว่าก็ยินดีก็จะทำให้ทุกอย่างนี่แหละครับ
อืม อืม อ่ะโอ้โห
มาก็ว่ากันไปนะ
ชีวิตเปลี่ยน